โอเคกราบทักทายสวัสดีหรือสวัสดีสสดสสสสสมูสกูทุกคนเดี๋ยววันนี้เจไดพาทุกคนไปหาไาบิดก็ทุกคนเขาปลาได้ไหมนี่มีโอกาสาาในเขาปลาในรอบเป็นเดือนพอดีเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไปเขาปลาวันนี้จะพาทุกคนไป,ขปนเขาปลาวันนี้ฮัลชีคุดกีก่เดือนทุกคนกี่เดือนแล้วสัีไปไาบิดนะอยู่สวนอยู่ไฮเขาไปแหละต่างจ่ายนักาสกหาก,การเลยนะ Ở Nam. Sao ได้ประมาณนี้ทุกคนไล่เติ๋อไปนี่บิ้งทดลองใส่เบ,บิ้งพราะว่าเขาว่าปลุกปลุกผู้ปักคอมีตัวใหญ่นะทิลองไปใส่เบิง้งไม่ชิถือคือเขอาว่าบ่ะตั้งใจขูดคิดกันแล้วแหละครอาจจะได้เดินทางเข้าไปสวนอะไรไปให้แต่ว่าส่วนพันลอยกับเพื่อนกะ กำลังลงมาทุกคนกับนายพันกระปูเพลนทีมงานเพลนไปประมาณหาขุดคนนี่แหละส่วนเท่ากับกำลังสิขืนนะก็ะเลยส่วนทางกันเริ่มไปได้ไปนํากันซะมีแต่ว่าใายเดียววันนี้ไปลุยแถวไฮเอาหมดแหละราคาว่าเชื่เลาะตามหลังเลยทุกคนเลาะตามจานไปเลยนะแต่เ่าชีมมานประมาณกับท่นผู้นี่นะครับแต่ว่าทางไปนี่กัโบโมวันสิบไปได้หรือบ่นะทุกคนว่าเปื่อนนะแล้วดูการน,นี่ครับพ้นตกไรมันก็เห็ุในทางการสัญจรของหน่นอยยากนะไป สภาพรถทุกคนโอ้ความลำบากต้องห่วงไปทางนั้นกบบระบไดหนามลาย <c oughs> ไปต่อทุกขบวานทุกขห้องแถวนี้กนระไก่เราจะลองไปต่อมึงมันสีขาวหรือขาวนะ จะต้องลองต่อจนพร้อ,อนเบิ่งหิ้วเขาเลยรู้สึกว่าหิ้วเขาเ In um. ตนันงตนั้นขามาตนนะ่ง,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 องโอ้อยูไ่ไ่เลย ตอนนี้เขาก็มางหอดเทียงทุกคน,นงงไรทำไมทำเลยขรามันเอาสิไปทะเลาะทำจ่ายผูกกันจะหน่อยทุกคนหายยิงกระหอดนะคาดว่าตอนแรกน่าจะมางทีเพาก,ก็มีทุกคนหลังจากนั้นเอาสิมา,ลาเลาะไซเบตไปไปนี่เอาสิเลาะไปตำจ่ายเก่าเลยทุกคนจ่ายเก่าที่ว่าวันคยไปนะคาดาว่ากระหอกเงี้ยนี้มันลงมากลงมาลงเท่า รวมไปเลยทุกคนยามแหลงมันชีอยู่เถื่องไปเลยห่อไะนะวันม,มีมาใหม่เลยลงมากินเลาะตามใจเลยเขาชิลงไปเบืองก็เขาชี้พักอยู่นี่ก่อนทุกคนสำหรับคืนนี้นะพักอยู่นี่ก่อนช้าเลาะใส่เบ็ดก่อนลอเลาะเยื่นปลาทำหัวนะอากาศนะ้ำลุ้นมาเขาชิมาทางได้นีล้ลายทางเขชีไปเลยทุกคนมานเลยทุกคนมานเลยทุกคนนี่นะมันมานอยู่นี่ทุกคน เขาอ,อยู่เทียงแล้คนนี่นี่นะนี่เขาอ,อยู่เทียงเขามันแลนมาตามทาง,ทางเลยเหมืนเขาตามตามทางรถเทาทุกคนจนพอนทุกคนเขาแลนลัดเป็นตุกคนนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายถ่ายพระท่านทุกคนให้พี่น้องได้เบิ่งนะเรียบร้อยเรียบร้อยมันเขาตามทางรถเทานี่ทุกคนเขามาแบบแบบแบจนไม่ชอดพี่นะเทียงมันอยู่นี้นี่เขาคิดว่ามันยังแลนมาลังใจนะมันแลน,นะนโค้งมาทุกคนทุกคนลังจาจมันแลนลัดนะ

เดี๋ยวเราจะมาข่าวกันทุกคน้ยสวยเลยทุกคนเลยอ่เป็นลายเป็นแบบนี้นะทุกคนว่าจนพอนบางตัวก็ดำเลยทุกคนดำกระลือเลยบางตัวก็เป็นลายเป็นลายแบบนี้แหละตัวนึงทุกคนเลยมานเลยแหลมมาหายอยู่เที่ยงเลยไ่ต้องไปไกลเดี๋ยวเราจะด,ดั่งนี่แหละทุกคนดั้งไผ่อยู่นี่เลยเห็ดกินอยู่นี่เลยทุกคนเพราะว่าท่านจะกินเข่าสำน่ะ มาดังไฟ่ับทุน่นนี่อ้ยโยงกับลายแต่โอ๊ยก็ดังไฟ่แล้วค้างมาหนึ่งเลยทุกคนดังไฟ่ต้มน้ำหออนนะชิลวกเอา้าโอ้หนามพดเลยทุกคนเ่ยหนามพดแล้ว เดี๋ยวชิลวกเอานะลวกอะไรกับชิเผาทุกคนทิเผาล่นไผ่นะเขาลวกเอาเนี่มันจะโบนั่นคิ้วทุกคนจนพอรนะเวลาเขาได้มาเขาลวกคนมันออกถ้าเขาเผาเลยมันจะคิ้วทุกคนเดี๋ยวเราชิลวกก่อน มันกันนะทุกคนเลยก็มันชุดยอดเลยมัสยิมันบริยาตนั่งอยู่เทียงก็ได้ได้ทุกคนแรนมากฮะ นี้มาได้นายุบายเพล่ <c ười> ตัวเถิกข้างนตูข้างนี กาทำายุ่งเหยิังนลยแกนตับมไ้ม treo lúc sau là tâm hành. đây đây มาชิคว้าทุกคนนี่นะขออาหนึ่งพ่อกินคนเดียวเลยปับเครื่องไงมัาเลย รอแป๊บทุกคนคงได้กกินส้มใจผสมใบขามขามันอ่อนทุกคนนี่โอ้โหปชีค่ทุกคนเติมลงไป โอ,โอ,โอ,โอ้ชิคไข้ทุกคนเติมลงไปใช้เพี้ยตำเลยทุกคนง่ายนะกินง,ง่ายเลยบต้องกินลำบากส่วนเกลือเป็นนัวนำกันเลย วัดใส่ทธงเดียวเลยทุกคนปรุงแล้วจะลองชิมบั้งมันเสฉบปะมั่นขนาดไหนตากเขาเผาสองเผาเผาจะ่ไปดีไซน์ประเด็ก เอาแกงใส่เครื่องในมาทุกคนใส่ใบคามานนาม,ามันอ่อนใบคาสมใส่ผักบัวชุดไข่เกลือปินงหวพอพ่พอเ้าวมาๆมาทุกคนมา,มา,มาเขา้าด้วยกันมาแกงจนพอด้านดีอันดีมาหนิอานเกิด ao nhân dân là họ còn họ lên luôn chăm chèo chân loài đi khác lên จากกิน,ข,ข,นนะข้าวกินน้ำมาแล้วครับกินนี่กับชิพ่อสิบมีก่อนทุกคน,นาาก,กินนะน,น,น้ำจิบา,า,ก,า,ก,นะากันไหมนะว่าจนพ่อนี้เ่าชีบยางไว้ทุกคนย่างไว้อะไรก็เห็ดแหงไว้นะห่อชิเกมียนอะไรก็กระซามันห่อชิอยู่สองคืนทุกคนทาส้มขิดต่อไปทุกคนเดี๋ยวเ่าชิไปหา,าเราใส่เบ็ดก่อนขิดต่อไปนะพวกมกันทันระยะวทุกคน นี่นะหน้าผาอย่างหลานเนี่ยผมมันหล่นไปไนเลยทีนี้เห็นเลยทุกคนบางเลย